สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE นะครับอยู่กับแอดมินจาและนี่เลย Lenovo K4 Note หรือ K4 Note นะครับที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่แอบขายมานานแล้วเพิ่งเปิดตัวไปเมื่องาน Mobile Expo เมื่อวานนี้เองครับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแอดมินก็เลยได้เครื่องรีวิวจากทาง Lenovo ประเทศไทยมาเหมือนกันนี่เป็น Bundle Package นะครับ ก็คือ Lenovo K4 Note เนี่ยจะขายที่ราคา 7,590 บาท แต่ว่าในงานเนี้ย บวกเงินเพิ่มอีก 400 บาท เป็น 7,990 บาทเนี่ยจะได้ตัวนี้ไปด้วย NVR นะครับ Design for Lenovo นะครับ เป็นแว่น VR ที่ออกแบบมาสำหรับมือถือ Lenovo รุ่นใหม่ๆ เช่น K4 Note แล้วก็ YX3 นะครับ ปกติคู่นี้ bundle ชุดนี้ครับจะขายที่ 8,590 บาท แต่ในงานเท่านั้นนะครับที่เหลือ 7,900 มีอยู่ 1,000 ชุด ไม่แน่ใจตัวนี้หมดหรือยัง ส่วนตัวเปล่าๆเนี้ยตัวนี้ 1,200 1,290 บาท อันนี้ 7,590 บาท เพราะงั้นยังไงก็แนะนำให้ใช้พร้อมกันให้ซื้อพร้อมกันไปเลยดีกว่า 8,590 คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่า มันจะมีฟีเจอร์เด่นๆของตัว K4 Note เนี่ยที่รองรับแว่น VR ด้วย ส่วนตัวเครื่อง K4 Note เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย อันนี้แว่น VR ไว้ตรงนี้ก่อน ก็นี่คือ Lenovo K4 Note นะครับ จริงๆ ชื่ออย่างเป็นทางการอีกอย่างหนึ่งก็คือ A7010 นะครับ เป็นภาคต่อจาก A7000 นั่นแหละที่ทำ ขายกับ Lazada ตอนแรกนะครับ แล้วก็กระแสดีมากเลย จริงๆ A7000 นี่ก็คือ Lenovo K3 นี่แหละครับ นี่ก็คือ K4 Note เขาใช้ชื่อนี้เพราะว่าที่อินเดียบอกขายดีมากก็เลยลองเอาเข้ามาแล้วก็เป็นกระแสด้วย สเปคตัวนี้ <coughs> ใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek 6753 นะครับ 64 บิต Lenovo บอกว่าจริงๆทำให้แรงกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอยากได้ความประหยัดพลังงานมากกว่า อยากเน้นใช้งานนานๆนะครับ แรม3 กิก ROM 16 กิก สบายๆ รับ micro SD card ได้ที่ 128 แล้วก็สเปคกล้องหลังเป็น 13 ล้านนะครับ มี PDAF ก็คือ Face Detection Auto Focus นะครับ การโฟกัสอย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับกล้อง DSLR เทคโนโลยีเดียวกันเลย มีแฟลช Dual LED เป็นแฟลชแบบ Dual Tone 2 สีด้วย กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 3,300 มิลลิแอมป์อึดแน่นอน ไม่ต้องห่วงรองรับ 2 ซิม 4G เอาล่ะ เปิดกล่องมาอย่างรวดเร็วเลยปุ๊บเราจะเจอตัวเครื่องนี่นะครับ นอนรออยู่ เครื่องนี้มันใส่เคสมาให้ตั้งแต่แรกเลย เป็น step ของ Lenovo เลยครับ ติดมีฟิล์มแถมมาให้นี่ แล้วก็ใส่เคสมาให้ด้วย ก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้ว อันนี้ผมแอบเล่นเครื่องไปแล้ว ก็นี่นะฮะ ตัวนี้ จะรองรับ เทคโนโลยีลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ แล้วก็เป็น Dolby Atmos ก็คือระบบเสียงเดียวกับในโรงภาพยนตร์นะครับ เปิดมานี่มี System Update ด้วย ก็ใครซื้อมาอย่าลืมไปอัปเดตกัน เอาล่ะ ดูรายละเอียดข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เขาทำขอบจอมาได้บางมากเลยดูเห็นไหมครับ ขอบจอเขาค่อนข้างบาง จอ 5.5 เนี่ยถือมันกระชับเข้ามือจริงๆ นึกถึงอารมณ์ตอน YS1 นะครับ จะโค้งๆหน่อย ตัววัสดุตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนต 100% นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากรุ่นท็อปที่อย่าง YX3 ที่จะเป็นโลหะด้วย อันนี้เป็นโพลีคาร์บอเนต ฝาหลังสามารถเปิดได้ นี่ ปั๊บเปิดมาก็ มีช่องใส่ซิมครบครับ มีใส่ซิม 1 ซิม 2 และใส่ micro SD card ได้ โดยที่ไม่ต้องแบบมาเลือกซิมให้เสียเวลาแบตเตอรี่ ดูเหมือนจะแกะได้แต่เขียนไว้ตัวเหลืองๆเลย Don't remove แกะไม่ได้อย่าไปแกะเล่นนะครับ ตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมาพร้อมปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย Fingerprint เนี่ยนะฮะ แน่นอนว่า Fingerprint อยู่ข้างหลังแบบนี้สามารถแตะ Fingerprint เพื่อทำการปลุกหน้าจอได้ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งค่านะ ก็เดี๋ยวไว้ตอนรีวิวค่อยว่ากันละกัน อันนี้ ซอฟต์แวร์ที่ลงมาให้ในเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ล็อกอินอะไรเข้าไป ก็จะมีแอปของทาง Lenovo แล้วก็แอปของทางของ Google นะครับ ตอนนี้ระบบปฏิบัติการถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Android 5.1 นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อต้องดูตรงนี้ Device Information โอเค เป็น Android 5.1 ก็สเปคประมาณนี้ น่าจะใช้งานได้ คือ Lenovo เขาบอกว่ามือถือเครื่องนี้เล่นได้ทุกเกม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นจริงๆ มันจะต้องปรับความละเอียดอะไรยังไงบ้างยังไม่ได้ test เหมือนกันเพราะเพิ่งได้มานะครับ นะพักตรงนี้ไว้ก่อน เรามาดูแว่น VR กันก่อนดีกว่า นี่แว่น VR NVR ที่แถมมาคู่กันเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องซื้อคู่กันนะครับ แกะก่อน อ๋อลืมบอกไป Lenovo K4 Note ตัวนี้ราคาที่ 7,500 เนี่ยครับ จุดเด่นอีกอย่างของเขาคือมี NFC ด้วยนะ ซึ่งมันจะหายเป็นอะไรที่มันเป็น rare item สำหรับมือถือราคาประมาณนี้มากๆเลย ไม่ค่อยมีใครใส่มานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันครบเครื่องจริงๆ นี้แว่น NVR โอ้ยข้างกล่องเนี่ยเขาบอกว่านะครับ 3D Private Theater ก็คือมันรองรับการแสดงผลภาพ 3 มิตินะครับ รองรับเกมที่มัน 360 องศา ก็คือหมุนตามไจโรนะครับ แล้วก็นี่ Glass Friendly ผมชอบมาก เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ใส่แว่นเนี่ยก็สามารถใช้ตัวแว่น VR ตัวนี้ได้ นะฮะ มีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรแล้ว มีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้ผืนหนึ่งกับคู่มือนะครับ นี่ตัวแว่น VR นี่สีขาวเหมือนกับ Lenovo K4 Note เลย ปุ๊บสายตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นยางยืด ผมเคยลองใช้ Google Cardboard นะครับ ที่มันเป็นกระดาษตัดๆจาก Google นั้นใส่แล้วมันเจ็บหัวมากเลย หรือว่าแว่น VR บางรุ่น มันก็จะตรงสายตรงนี้มันจะไม่ค่อยดีงั้นเวลาใช้ไปนานๆมันก็จะเจ็บหัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนเขาเหมือนกับเป็นเนี่ย หนามเตยนะครับ สามารถยืดปรับระดับได้ ตรงนี้มี ที่บอกว่าเป็น glass friendly เพราะนี่ครับเขามีโฟมมารองตรงนี้ไว้ เวลาใส่แว่นตาก็จะพอดีนะครับ อันนี้เขาแปะสติกเกอร์กันรอยไว้ตรง น้ำหนักของ NVR ตัวนี้ค่อนข้างเบาครับ ยังไม่ได้ใส่เครื่องไปนะ วิธีการใส่เครื่องก็คือเปิดแบบนี้ออกมา แล้วก็เอามือถือเรายัดเข้าไปนะครับ นี่เอา Lenovo K4 Note ยัดเข้าไปแล้วเราก็สามารถดูหนังได้ ภาพมันก็จะแสดงออกมาในลักษณะของ 2 แบบละกัน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังที คือเนี่ยครับตัว Lenovo K4 Note เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องควรซื้อคู่กับแว่น VR เพราะว่า เขามีโหมดครับ เป็นโหมด VR โหมดพอเรากดปุ๊บ เห็นไหมฮะ หน้าจอมันจะแบ่งเป็น 2 จอ ซึ่งมันจะรองรับการแสดงผลกับแว่น VR ได้เลย เวลาที่เราเปิดไอจอแบบนี้แล้วเปิดในแว่น VR เนี่ยมันก็จะเป็นขยายจอใหญ่ ผมว่ามันความใหญ่ของจอที่มัน upscale ขึ้นมาเนี่ย มันประมาณจอคอม 25 นิ้วได้นะครับ จาก up จากมือถือจอ 5.5 นิ้วนะ แต่ความละเอียดจะอยู่ที่ประมาณ HD ก็ถือว่าดูได้ เสียง แล้วก็ด้วยระบบเสียงอะไรพวกนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่รองรับความตอบสนองด้านความบันเทิงอะไรพวกนี้นะครับ หลักๆของ Lenovo K4 Note แล้วก็ NVR ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงในรีวิวเราจะมาเจาะลึก แล้วก็ เขียนอธิบายรวมถึงพูดถึงเรื่องความประสบการณ์การใช้งาน Lenovo K4 Note กับแว่น VR ตัวนี้นะครับนี่เวลาประกอบก็อย่างนี้นะครับ มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ ยัดใส่เข้าไปเห็นไหมฮะพอดีเลย เราก็ใส่แว่น VR ตรงนี้แล้วก็ดูหนังอะไรก็ได้ หรือว่าจะเล่นเกมที่มันรองรับ3มิติอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็เท่าตอนนี้เท่าที่รู้จะมี Star Wars ที่เป็นเหมือนกับ จำลองเหตุการณ์นะครับ กับอีกเกมนึงมันเหมือนเกมบ้านผีสิงนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกมอะไร ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ พรีวิว สั้นๆ Lenovo K4 Note A7010 ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในบทความรีวิวเต็มๆอีกทีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ